อ่ะเป็นบูประชิดตัวจนนั้นหมอบวิ่งประคองออกมายิงสวน หาอะไรให้เหยียบเทคตัวลอยมันหลบตรงนี้ มีไดล็อกกันนิดหน่อย นะไอ้สองระหว่างยิงสู้อีกคนโลนมาจากข้างหลังไอ้อันเนี้ยลงมาแล้วไอ้อันเนี้ยออกมาเอาลวดรัดคอได้อันเนี้ยลากออกมา ลากออกมาแล้วก็ไอ้พวกนั้นเข้ามายิงสู้ ขอให้มันแยกกันคนละมุมอะประมาณเนี้ยนะสมมุติว่าใช้ปืนเป็นก็อยู่คนละมุมอย่างเงี้ยแหละ ใช่ไหมอยู่คนละมุมยิงสวนนี่โดดออกมาลวดรัดคอป่าลากออกมาชน นะไอ้นั่นก็โดนยิงออกมาไม่ได้นะตรงนั้นต้องมีที่กำบังให้เขา
อันนั้นก็ยิงอยู่ปุ้งปุ้งปุ้ง
นี่ลากมาแล้วเกิดคิวบูตรงนี้ เอาลืมมันนั้นไป
แล้วนี่มาม้วนก่อน
ก็เป็นคิวบูไอ้นี่บูจน แงะได้ทุ่มปั๊บเตะปั๊บ
โอ้ถีบตกน้ำ
ปืน ยิงป้างไอ้คนหนึ่งพุ่งเข้ามาม้วนตัวหลบยิงป้างมาจนอะไรสักอย่างโป๊ะ
เก็บไปใช้สิ
ไอ้น่าร้องนน วิ่งออกมา
หยิบหลบกันหน่อย
คือวิ่งออกมาแล้วสงสัยต้องมานี้ว่ะ น่าจะวิ่งออกมาวิ่งหนีเหมือนกระสุนปืนหมดอะไม่งั้นมันขวางไม่ได้คือนาดวิ่งมาเนี่ยนนวิ่งออกมานี่หันไม่เห็นผู้ร้ายกำลังถือปืนวิ่งตามมานี่กระโดด
มันจะยิง
นาด
เลย กระโดดขวางนาดเข้าท้องปึ้งแล้วก็ซุดตรงนี้
ปุ้ง ปัง
นั่นแหละสุดท้าย ไอ้นี่ก็ร้องโดนต้องไม่เป็นไรแล้วผู้ร้ายก็เดินมาล้อมรอบไปออกไปให้หมดหยิบพี่ปลาแบบบ้าเลือดแล้วไม่รู้อะ จะไปเมื่อ อะไรเมื่อคู่มั่นมึงตายเนี่ย ไอ้นี่ก็ไม่ยอมหยิบมีดมาอยากตายแทนใช่ไหม
แทง เสียบนนพริก
จะแทงสุดท้ายนี่นอนขวางปั๊มจบ
แป๊บเดียวครึ่งชั่วโมง
ประมาณนี้
เรามีรถตำรวจเข้าป่ะไม่มีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วตอนท้ายมันมีเสียงไซเรน
เป็นแสงอะเป็นเสียงเอาแล้วกัน
แล้วก็ที่เราต้องตำรวจเข้า
โอเค
แล้วขึ้นมาเอาไหมล่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาตำรวจชอบมาตำรวจมาที่หลังตลอด
เอาเรามีชุดตำรวจไหมเอาวิ่งออกมา
ตำรวจมาที่หลังอีกแล้วภาพกว้าง
ตำรวจมาที่หลังตลอด
ไม่เราเป็นแสง
เสียงไซเรน
แต่เราต้องมีทำภาพข่าวที่กอดศพร้องไห้เอาทำตรงนี้เลยโอเค
ก็ได้ ก็ตรงนี้ไงก็ทำนี้ คือสุดท้ายพอล้มกอดอย่างเนี้ยก็มุมสูงเนี่ย
ตาย
ก็มีเสียงไซเรนมา
แล้วมีที่กั้นอะไรไหม
อ่า
ต้องมี police line
ต้องมีเปล่าวะ
มีเสียงงานบวชมา
ไม่มันจบแค่นี้เลยป่ะ มันต้องตัดมาเป็น
มันตัดไปเป็นภาพข่าว
ภาพข่าวเราก็เซตภาพข่าวไง
เพราะมันเราไป ตัดไปนู่นเลยโรงพยาบาล
เป็นเรื่อง flashback
เออ
ตัดไปโรงพยาบาล
ใช่แต่เป็นที่รู้กันก็มีเสียงไซเรนอะไรก็ว่าไปนะพอขึ้นมุมสูงเห็นเป็นแสงแป๊บๆเข้า
ใช่มันเป็นเรื่องแฟน
แต่
มา
ก็นี่
ไอที่เป็นภาพข่าว
ผู้ร้าย
เป็น
มันต้องมี police line
ถ้ามีภาพข่าวมันต้องมีภาพข่าววะ
ก็เดี๋ยวทำ
ถ้ามีก็มาเซตถ่ายเอา
มีภาพในหนังสือพิมพ์ภาพข่าวหนังสือพิมพ์
เดี๋ยวให้ทำให้รูปให้ใหม่ด้วย
ก็เซตถ่ายเอา
วงกลมสีขาวอ่ะ
เออกระสุนปืนอะ
ป้าย เบอร์1เบอร์2
อันนี้พี่แยกพี่เต้เซตเอา
เซตตอนท้ายทำข่าว
ไป
นึกออกไหม งั้นทวนนะฝากคิดให้พี่เฮ้ยถ่ายรูปไปหมดตอนประชุมเท่ากับคนร้าย4คน รถ2คันที่ขวางหน้าหลังนะฮะมีปืนแล้วก็1ใน 4 1คนอันนี้ใช้ดาบตาขอยนี่แบบลายสักอะไรเลยเนี่ยนะ
พี่เป้ไป
หนึ่งคน นะครับแล้วก็เลือกเอาว่าคนไหนคนท้ายมาแทงพี่ไม่แน่ใจเป็นคนนั้นมั้งเพราะมันเข้ามาทีหลัง
ไอ้นั่นยังเอาตายเลยไหมยังไม่เอาตาย
ไม่รู้เลยเลือกเอาว่าคนไหนเป็นหัวหน้าที่มาแทงคือเก็บได้หนึ่งคนใช่ไหม บูด้วยปืน โจรมาหลบ
คนสุดท้าย
นะขอปืนที่ไอ้หน้าขอปืนที่ขาคุณเอาจริงๆนะของที่ขาคุณนะ
ค่ะ
คุณเราก็บอกนี้ไปแล้วกันอะไรสักอย่างนะปั๊บแล้วแยกกันยิงป้างระหว่างยิง ป้างแล้วต้องมีที่กำบังไอ้พวกนั้นก็กำบังตัวอยู่ตรงนั้นน่ะตีน อะไรสักอย่างเนี่ยระหว่างยิงครับไอ้ข้างหลังกระโดดลงมาปึ้งเอาลวดรัดคอลากออกมา นน นะไอ้นี่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะโดนกระสุนยิงสาดอยู่ลากมาเป็นคิวบูนี้ อันนี้คิวบูนะคิวประชิดตัวแล้วก็พอเก็บไอ้ตัวนี้ได้ไอ้หนึ่งนี่ถือปืนนั่นก็มานะเราเป็น2-1เนี่ยเก็บได้ปั๊บหน้าวิ่งมานนช่วยด้วยวิ่งมาไอ้นั่นถือปืนพุ่งเข้ามาเลยตรงนี้ก็พุ่งเข้าไปขวางจบตรงนี้
ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จ
โอเค
จะ นี่ ปรึกษามีความรู้สึกว่ามัน ถ้าให้นาดยิงกับสองคนเลยผมว่ามัน นาดไม่น่าจะสู้ได้ถ้าเหมือนกับว่าให้ไอ้สองคนนั้นมีหนึ่งในสองที่เจ็บไปแล้วเหมือนกับว่ามีโดนยิง ไปบ้างอ่ะเพื่อถ่วงเวลาพี่
พี่ว่ามันต้องหนีพี่ว่าอย่างนี้นาดมันคือพอโดนลากคอเนี่ย
ผมพยายามอธิบายพี่ว่า
ไอ้นาดจะมาช่วยแล้วช่วยไม่ได้อาจจะเปิดประตูนี้ไอ้นนต้องบอกว่า ต้องไล่ให้หลบไปอ่ะให้มันหายไปนู้น
ลงไป โอเค
ต้องเป็นประมาณนั้นมันคงไม่ได้ยิงสู้ตลอดไม่ได้หรอกต้องหนี
เพราะว่าถ้าให้ยืนบู๊กันอ่ะต้องทำให้โจรเจ็บไม่งั้น
เพราะฉะนั้นต้องมีช่องของกำบังตรงเนี้ยที่คาเฟ่ต้องเซตให้คือว่า
โอ้ไม่น่าจริงเลย
อาจจะไปตรงเนี้ย ใช่ไหม
ออกไปไม่ต้องเสือก
ออกไปอยู่มาเนี่ยนะอยู่หลังกูไว้ป้างป้างป้างแล้วลอยตัวมีที่เหยียบนิดนึงต้องสตันเปล่าวะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
เดี๋ยวเอาในกรุ๊ป
ประมาณนั้นแหละ
ลองดูก่อนนะไม่รู้ว่าก็เอาเท่าที่ได้พุ่งไปสองคนหมอบโอ้ หมอบคุยกันให้ปืนแล้วมันต้องมีที่กำบังประมาณเนี้ยนะไอ้ตรงนี้ต้องมีแนวกำบังรังอะไรสักอย่างที่มันได้ถีบตัวขึ้นมาได้แล้วไอ้หน้าอยู่นี่ใช่ไหมครับไอ้นนท์อยู่ตรงนี้ นะนนท์อยู่นี้พอนี่ลากมาปั๊บไอ้นี่หันมาปั๊บเนี่ยมันมีปืนไอ้นนท์บอกหนีไปไม่ต้องห่วงผมหนีไปนะเสียงปืนป้าป้ามันก็เข้าประตูนั้นไป นาดก็หายไปเราก็ลืมเรื่องนี้ไปไม่ต้องเล่าไอ้คนที่ตามไปเดี๋ยวจะค่อยออกมาใช่ไหม
โอเค
อันนี้ก็ลากมาเจอตรงนี้
ถ้างั้นถ้าเอาหน้าแอบโอเคครับ
อย่างเงี้ยได้
เพราะว่าถ้าให้หน้ายิงสวนน่ะ
ไม่ได้
ต้องให้โจรโดนบ้างไม่งั้นไม่น่าสู้ได้
นะให้มันหนีไปอย่างนั้นซะ ทีนี้ จุ๋มเอา พี่ ไม่ต้องเอาคนจัดคิวแต่เอาสตันที่มันเล่นได้แล้วมาต่อคิวกันแต่เราบอกได้ว่ามีกระโดด
มาเดี๋ยวมาจัดคิว
นะบอกไปเอาคนที่กระโดดสวยๆอ่ะลงมา2จุด แล้วตรงนั้นที่เป็นอยู่แล้วมาต่อคิวกัน น่าจะเป็นประมาณนั้น
เราไม่มีตกน้ำก็คือยิง
ไอ้น่าจะตกคนหนึ่งนะ
ได้
ดูน้ำมัน หรือ
ตกไปตายเลยนะ
ถ้าตกถ้าไม่ตกถูกกว่าก็ไม่ตก
ปิ๊ก ไม่ตกไม่ตก
ไม่พูดไรมันดูอากาศมันน่าจะตกเนี่ย
D2B เลยนะ
ฮะ
บิ๊ก D2B เลยนะ
หนูกลัวไม่ใช่ไอ้ตกราคาไปไม่เท่าไหร่คุยได้แต่กลัว
สภาพน้ำนะ
น้ำใช่นี่คือ
สภาพน้ำมัน
ก็ฝากพี่เต้ดูถ้าตกอันตรายก็อย่าไปตกมัน
น้ำเดียวกับ อืมมันน้ำอะไรก็ไม่รู้เราไม่รู้จัก
กลัวเป็นแบบพี่บิ๊ก
ก็ทีนี้ถ้าเราเอาคนมาเล่นอย่างเงี้ย ไอ้เขามีอุปกรณ์ safe ไหมหรือเราต้องเซตให้
เราบอกเขาหมายถึงว่าพวกอะไรสนับ
พวกสตัน
กระดูกงูอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ต้องบอกเบอร์เนี่ยเราต้องเตรียมให้เขาใช่ไหมเพราะเรา
ไม่
เขามี
ถ้าเรา
บอกเขาให้เขาเอามา
เข้ามาได้ไหม
เดี๋ยวให้มันไปหากันเองมีพวกนี้มีอยู่แล้ว
มีเขาต้องมี save ตัวเองเหมือนเรื่องที่ตอนเราทำบัลลังก์ของเขาก็เอามาเอง
ไม่นั้นเราใช้ในหินไงเราบอกให้
อ๋อนั่นเขาเป็นทีม
อ๋อของนายหิน
เขา
บูทีมสตัน
นายหินเป็นทีม
ในหินเขาไม่ถึงกับทีมเป็นเหมือนเป็นโมให้อ่ะคือเขาบอกในหินว่าไม่อะไรคิวเดี๋ยวมาต่อกันแต่ในหินจัดทีมมาหน่อยไม่มีใครมาซึ่งเราก็จะใช้ในหินตอนดัดฟ้า
อืม
เพราะมันหลายกลุ่มแต่ตรงนี้เราถ้าเล่นเป็นเล่นได้มันมาต่อกันเองดีกว่า
อืม
นะแต่จุ๋มบอกเขามีคิวอย่างเงี้ยเอาเบาะ
ได้ค่ะ
ถ้าเราต้องเตรียมเบาะ safe ไปลองเช็คมา
แต่ถ้า
ประมาณ
เดี๋ยวหนู
เขาไม่มี
เนี้ยนะ
ให้เขาเตรียมอุปกรณ์
จริงๆก็จะได้บอกตาย
save ตัวเองมา
อะไรอย่างนั้นนะจะได้ง่ายๆ
พวกนี้เขามีกระดูกงูมีสนับอยู่แล้ว
พวกนั้นแหละใช่พวกนั้น ต่างกันแซวพระเอกมีปืนเนี่ยระหว่างสู้เห็นปืนในหน้าก็บอกขอปืน
กางเกงมันเอาปืนใส่เข้าไปได้อีกปะวะ
ประมาณนั้นได้นะเขามีปืนที่
ไม่ฟิตฟิตป่ะ
เอา
อย่างนี้เลย
สีขาวใช่ตัวสีขาวอะ
กลัวจะเอาปืนใส่กางเกงไม่ได้ เพราะไม่กางเกงมันเดี๋ยวนี้เขาเป็นขาเล็กไง
เดี๋ยวว่ากัน
เดี๋ยวว่ากันแต่มันมีแจ็คเก็ต
อ๋อนึกว่าตูดใหญ่
ไม่ใช่ไม่ได้พี่ไม่ได้ใส่ไว้ในกางเกงนี่
นึกว่าไปล้อมันตูดใหญ่
โอ้ใหญ่จริง
วูบวามอยู่
บอกมันอะไรวะแม่งพอบอกทีแล้วเดี๋ยวก็
ก็มันหิวตลอดบอกทำไมหิวอ่ะกินกางเกงอีกแล้วกินกางเกงอีกแล้วไม่เอาดิ
ไหวไหมไหวไหมก็เคลียร์อย่างนี้ได้นะ เท่านั้นแหละ